ที่เข้ามาแล้วนะคะนั่งประจำที่บริเวณด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ1 นาทีนะคะเราจะเริ่มกันเราจะได้เริ่มวาระการประชุมใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ ประชุมณ วันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ณ หอประชุมวลัยอลงกรณ์โรงเรียนราชินีบนเริ่มประชุมเวลา 10 นาฬิกานะคะ วาระที่ 1 เรื่องประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบไม่มี วาระที่ 2 รับรองมีมติเป็นเอกฉันท์แต่งตั้งให้นางสาวกัสมาพรธัญลักษณ์พงศ์ เป็นผู้สอบบัญชีสมาคมโดยมีค่าตอบแทนปีละ 10,000 บาท วาระที่ 5 ประกาศรายชื่อนักเรียนเก่าดีเด่นประจำปี 2563 ที่ประชุมมีมติรับทราบ วาระที่ 7 เปิดตัวหนังสือครบรอบ 80 ปี สมาคมนักเรียนเก่าราชินีในพระบรมราชินูปถัมภ์ที่ประชุมมีมติรับทราบว่าคุณซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษา ในการสนับสนุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ขาดแคลนผู้มีจิตศรัทธาสามารถบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 009-2-1777 ค่ะขอบคุณค่ะ วาระที่ 3 พิจารณารับรองงบการเงินประจำปี 2500 เวลา 2 ปีที่เราบริหารสมาคมนะคะก็ทำให้มีการขลุกขลักเล็กน้อยนะคะ เรามีรายได้ สำหรับปีสิ้นสุดณวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 เรามีรายได้จำนวน 1,049.67 บาท มีรายจ่าย 1,616,396 บาทถ้วน ทำให้มีรายได้ต่ำกว่ารายจ่าย 579,443 บาท 31 สตางค์ รายงาน แสดงฐานะทางการเงินนะคะ ค่ะที่ประชุมมีมติรับรองนะคะขอบคุณค่ะ วาระที่ 4 พิจารณาแต่งตั้งผู้ตรวจสอบบัญชีและกำหนดค่าตอบ
บัญชีนะคะ นางสาวสมาพรธัญรักษ์พงศ์ผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาตเลขทะเบียน10746จากละ 10,000 บาทค่ะ
เหมือนปีที่แล้วนะคะขอรับรองด้วยค่ะ ค่ะที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์นะคะ ให้เนื่องจากเราวาระของกรรมการชุดที่ 35 ได้สิ้นสุดลงนะคะก็จะเป็นวาระที่ของกรรมการชุดที่ 36 ค่ะก็จะมีการเลือกตั้งนะคะขอเรียนที่ประชุมค่ะ
ท่าน ดิฉัน นางภารดีกัมปนานนท์นักเรียนเก่าราชินีบนรุ่น 47 ขออนุญาตเสนอรายชื่อคณะกรรมการชุดใหม่ดังต่อไปนี้นะคะ 1. ศาสตราจารย์กิตติคุณ ดร.ชนิตารักพลเมือง 2. นางภการัตน์อรุณธารี 3. รองศาสตราจารย์สุทธิมาชำนาญเวช 4. รองศาสตราจารย์ดร.อภิญญาเลื่อนชวี 5. นางอัญชลีเอื้อสมนุกูล 7. นางสาวศาสนันท์บรรจงโพกลาง 8. นางพิมพิชาชูจิระวงศ์ 9. นางสวรรยากาญจนโภคิน 10. นางนุสราวัฒนพดุงศักดิ์
สองสามค่ะขออีกภาพค่ะหนึ่งสองสาม
ขอกรรมการชุดที่ 36 เลือกท่านนายกด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
เลือกศาสตราจารย์กิตติคุณ ดร.ชนิตา ละพลเมือง เป็นนายกสมาคมคนต่อไปค่ะ
ขออนุญาตกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ สาม
คณะกรรมการบริหารนะคะ พี่น้องชาวราชินีและก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่ให้เกียรติเลือกดิฉันเป็นนายกสมาคมนักเรียนเก่าราชินีในพระบรมราชูปถัมภ์ในคณะกรรมการชุดที่ 36 นะคะ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ฉันคิดว่ามีเกียรติเป็นยิ่งนะคะ แล้วก็คงปฏิเสธไม่ได้ นะคะ เพราะว่าดิฉันคิดตลอดเวลาว่า ดิฉันมีวันนี้เพราะโรงเรียนราชินี นะคะ ถ้าไม่มีโรงเรียนราชินีก็ไม่มีชนิตาในวันนี้ นะคะ โดยดิฉันก็เป็นนักเรียนราชินีมาตั้งแต่อนุบาล เลขประจำตัว 6980 นะคะ เป็น RJ รุ่นที่ 66 นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ชีวิตการงานก็ ก้าวหน้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ตำแหน่งสูงสุดทางวิชาการ ดิฉันคิดว่าไม่สามารถประสบความสำเร็จเช่นนี้ได้ ถ้าไม่ได้การวางรากฐานที่ดี ของโรงเรียนราชินี นะคะ แต่ว่าดิฉันเนี่ยทำงานคนเดียวไม่ได้ นะคะ ต้องมีกัลยาณมิตรที่จะเป็นผู้ร่วมคณะกรรมการด้วยกัน ก็เลยถือโอกาสนี้ขอบคุณนะคะ พี่น้องชาวราชินีนะคะ ราชินีบนทุกท่านเลยนะคะ ที่ เต็มใจมาเป็นคณะกรรมการชุดที่ 36 ด้วยกัน ว่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ารู้โดดเต็มอกเลยว่าน้องๆ พี่ๆ มาด้วยใจ นะคะใจที่รักโรงเรียนราชินี รักความเป็นราชินีรักโรงเรียนราชินีรักโรงเรียนราชินีบน นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อใจที่รักสิ่งเดียวกัน มาอยู่ด้วยกัน ก็จะเป็นพลังมหาศาลนะคะของสมาคมบรรลุเป้าหมาย อย่างแน่แท้เลย ค่ะต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะคณะกรรมการและดิฉันก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คณะกรรมการสมทบยังอยู่ไหมคะ
เลือกพวกเรามาแล้วก็ได้ทำงานให้กับสมาคมด้วยกันนะคะขอบคุณในวาระที่ได้
ก็ขอขอบคุณพี่ตุ้มและก็กรรมการทุกท่านนะคะ มาเป็นนายกครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่ประทับใจที่สุดเลยนะคะก็คือกรรมการทุกท่านนี่แหละค่ะที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันทำงานในทุกๆงานนะคะแล้วก็ทุกคนก็แสดงศักยภาพและประสบการณ์ที่มีมาอย่างมากมายนะคะทำให้งานราบรื่นไปค่ะเรามีอุปสรรคกันมากมายนะคะ แต่ว่าพวกเราก็หล่อเลี้ยงจิตใจพวกเรากันเองค่ะขอบคุณมากค่ะ